นี่ค่ะทุกคนมีหลายกลุ่มเลยนะคะ ผักเสี้ยนถือว่าเป็นวัชพืชนะคะนี่ค่ะเกิดข้างทางอีกแล้วค่ะ
ดูเผินๆแล้วจะเหมือนผักเสี้ยนนะคะ ถ้าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเก็บหรือยังไม่รู้จักอะค่ะ
เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูลักษณะของยอดนะคะของใบ นี่คือใบอ่อน สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้ผักเสี้ยนที่เดนมาร์กกำลังแตกยอดอ่อนๆเลยค่ะเดี๋ยวป้าอ้นจะรีวิวต้นอ่อนผักเสี้ยนเดนมาร์กให้ทุกคนได้ชมนะคะ ยังไงป้าอ้นก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหัดเก็บผักป่าอยากให้ศึกษาดูให้ดีก่อนที่จะเริ่มลงมือเก็บและนำมากินนะคะเดี๋ยวจะหาว่าป้าอ้นไม่เตือนเด้อ นี่ค่ะทุกคนมีหลายกลุ่มเลยนะคะ ผักเสี้ยนถือว่าเป็นวัชพืชนะคะนี่ค่ะเกิดข้างทางอีกแล้วค่ะ ป้าอ้นมารีวิวตรงห้องน้ำสุนัขนะคะ ช่วงนี้แดดกำลังดีเดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูลักษณะของยอดนะคะของใบนี่คือใบอ่อน จะเลื่อนให้ดูช้าๆให้ทุกคนไปสังเกตนะคะ คือลักษณะใต้ใบนะคะ เดี๋ยวหายอดอ่อนๆก่อน เด็ดออกมายอดหนึ่งสิคะป้าอ้นนี่ค่ะ จะออกแนวขนๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้ารอต้นมันโตกว่านี้ก็จะสังเกตง่ายกว่านะคะเพราะว่า มันจะคล้ายสาบเสือบ้านเราค่ะพอใบมันโตแล้วแล้วก็มีดอกขาวๆด้วย นี่ค่ะมันจะเกิดเป็นพุ่มๆนะคะ ต้นอ่อนของมัน เกิดใกล้กับตำแยฝรั่งเลยค่ะ เด็ด อันนี้มาให้ดูอีกยอดนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะไปดูในที่ร่มนะคะ นี่ค่ะ จะมีแนวขนๆดูลักษณะใบ นี่ค่ะ <laughs> ใบนี้เจอหนอนกินก็เอามาอวดเพื่อนๆเนาะ ก็เห็นยอดนี้มันใหญ่กว่ายอดอื่นนะคะ นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย เก็บผักป่านอกจากเราจะสังเกตดูใบดูต้นของมันแล้วจมูก เราต้องรู้จักดมกลิ่นรู้จักกลิ่นของมันค่ะ กลิ่นอันนี้จะคล้ายๆวาซาบิจะออกหืนๆนิดนึงนะคะอุ้ยเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูก้านมันค่ะป้าอ้นเพิ่งสังเกตเห็น บอกเลยว่าป้าอ้นเพิ่งสังเกตเห็นนะคะข้างในเป็นสีม่วงเข้มค่ะ สีสวยค่ะ นี่ เจอยอดอ่อนอีกแล้วค่ะดูสิ หูยสวยมากเลยค่ะป้าอ้นไม่มีเวลาเก็บนะคะ ถ้าจะเก็บเอาไปคั้นส้มก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราต้องล้างขยำน้ำเกลือ หลายรอบมากต่อให้เป็นที่สุนัขเยี่ยว <laughs> สุนัขก็ไม่เป็นไรค่ะดูค่ะ สังเกตนะคะ หักออกมาอีกใบหนึ่งอีกก้านหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วที่ป้าอ้นเคยบอกว่าป้าอ้นยังไม่อยากให้มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดเก็บผักป่าเก็บต้นอ่อนผักเสี้ยนเพราะอะไรเหรอคะเดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูค่ะ
นี่ค่ะทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ ดูเผินๆแล้วจะเหมือนผักเสี้ยนนะคะถ้าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเก็บหรือยังไม่รู้จักอะค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะมันเป็นต้นดอกไม้ อันนี้จะเป็นรูปหัวใจมากกว่า เด็ดอันใบใหญ่มาดูนะคะ นี่ค่ะ สีต้นอ่อนก็จะออกคล้ายๆกันด้วยนะคะดูค่ะ ออกแนวสีม่วงค่ะ อันนี้เริ่มมีดอกแล้ว
นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้คือผักเสี้ยนนะคะ แล้วใกล้กันตรงนี้ ก็มีต้นดอกไม้ค่ะ สีคล้ายๆกับผักเสี้ยนเลยนะคะอันนี้คือยอดมัน ดูสีนี้สวยนี่ค่ะ แล้วก็ผักเสี้ยนเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ หาดูยอดอ่อนแน่ป้าอ้น อันนี้ยังไม่แตกยอดแต่แตกใบ เก็บมาเทียบกันนะคะ นี่คือผักเสี้ยนค่ะอันนี้คือดอกไม้อันนี้จะคล้ายเป็นรูปหัวใจมากกว่านะคะ แต่ถ้าสังเกตดูลักษณะต้นมัน จะสีม่วงคล้ายๆกันค่ะแต่ <laughs> จะว่าแต่ต้นดอกไม้ไม่มีขนมันก็มีขนนิดนึงนะคะแต่ขนไม่ยาวเนี่ยเหมือนผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ดูค่ะ ก็สังเกตดูให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่ชำนาญแล้วแค่ดูแวบเดียวก็ดูออกแล้วค่ะดูค่ะไอเนี้ย อันนี้คือต้นดอกไม้ค่ะ อันนี้คือผักเสี้ยนฝรั่ง เป็นยังไงกันบ้างคะป้าอ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่หัดเก็บไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงวันนี้ป้าอ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าป้าอ้นเดินทางไปจ่ายตลาดค่ะมัวแต่รีวิวผักเสี้ยนก็ไม่ถึงซูเปอร์มาร์เก็ตสักที แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ